เดี๋ยวผมไปดูมอนเตอร์ตัวเนี้ย
แล้วเด็กอะชุดเด็กอะ
ไม่มีดิ
นั่น ต้องสั่งชุดเด็กเอาว่าสั่งสั่งสั่ง
โอ้โหฟ็อก
พันเท่าไหร่วะสองพันไม่เกิน
สวยตัวนี้สวย
เอานั้นแหละเข้าบังเข้าบังใช่ไหม
สองพันไม่เกิน
เนี่ยนะ
เออ
ของพี่เหรอ
สองอันอันนี้
ของพี่อ่ะพี่ดำ
อันนี้สี่พัน
พี่อะไรนะ
สองอันนี้สี่พัน
นี่ของโบ๊ทมันขาย
อ๋อ
หมวกหมึกมีใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยปีใหม่อ่ะ อืมบอกให้ยินโจเปลี่ยนใหม่
เอ้ยเสื้อสวยเสื้อสวย
สวยสวย สวยนี่นี่เสื้อผู้ใหญ่นะ
เออใส่อย่างนี้
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวร้านใหญ่เกรงใจร้านใหญ่ เก็บดีกว่า เกรงใจเกรงใจ
ไม่ใช่มันมีมีอยู่ในอยู่ในเซเว่นออนไลน์ดูได้
ค่อยทักไปในไลน์ ลืมไปลืมไป
หรือจะเอฟแวนพี่โบ๊ท
ได้เฮ้ยแว่นมันเท่ากันหมดป่ะของเด็กเท่ากันหมดป่ะ
พี่โบ๊ทไลฟ์ที่บ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้มันเป็นชุดใช่ไหม
ไอ้ส่ง
ชุด
แต่ไม่ไม่แยก
ส่งมาในไลน์แล้ว
ไอ
เสื้อ
ก็ส่งเลยรูปซื้อเลย
ไอชุดชุดชุดพวกนี้ซื้อใส่แป๊บเดียวเก่านะ
มา
เนี่ยพี่พี่
คือคือคือมันต้องอย่างนี้ปีต่อปี
อ๋อ
นักแข่งระดับนี้
ไหน
ปีหนึ่ง สนามหนึ่งอ่ะสามชุด
ระดับไหน
นี่
ระดับ
สองปีแล้วครับ
เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งแล้วอ่ะมัน
สอง
สนามหนึ่งสามชุด
เดี๋ยว
ซ้อม วันซ้อมก่อนแข่งวันซ้อมแล้วก็วันแข่งวันแข่งอ่ะสองชุด จริง
นี่
อืม
นี่พี่อย่างพี่ขายของเหมือนจะได้แต่แต่ให้แต่ให้นัดคนเบื้องหลังขายเจ้าของเจ้าของนี่
หนูมีชุดเดียว หนูอยากได้แว่น
ถ้าเศรษฐกิจดีๆนะ
ฮะ
หนูอยากได้แว่น
โอ้โหเศรษฐกิจไม่ดี
ร้อยแปดสิบ
ฮะ
ถ้าผมขายได้เดือนหนึ่งสิบพันนะสปอนเซอร์มาเลยขายไม่ได้เลยนี้
ราคานี้จริง ตัวนั้นอ่ะที่โจอยู่
สนามหน้า
แล้วงาน
เศรษฐกิจแย่
มาเลยอาทิตย์หน้า
ดีด้วยงานดีด้วย
และแดงยังแย่เลย
สนาม
ล้างหน้าล้างหน้าอยู่
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
แดงไม่มีขี่รถแล้วแย่
เริ่มเป็นหนุ่มแล้วเริ่มเป็นหนุ่ม
พี่ พี่นกก็สั่งชุด
รถไม่ออก
แต่ผมว่า แต่ผมว่าตัวนี้ตัวตัวนี้ใส่ดีนะนี่
พี่โบ๊ทไลฟ์ทุกวันเหรอ
อันนี้ใส่ดีเย็น
โอ้
นี่
สบาย
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทตัวนี้ใส่ดีนะ
ตัวไม่ติดรถอ่ะ
พุธวันศุกร์วันอาทิตย์
โบ๊ท
อ่
สามทุ่ม
โบ๊ทเห็นหมวกอ่ะ
า
สีสันอะไรมันสวย ดูหน้าใส
แต่ว่าแต่ว่า
ออกกำลัง
เอาเอาเอา
ออกกำลังแล้ว
งาน
อะไรมากิน
ออกกำลังแล้ว
โอเคนะบางไอ้เนี่ยแต่มันติดแค่สายสายล็อก
เอาอะไรมากินอีก
กินอะไรบ้างเถอะ
มันเป็นแบบมันเป็นแก๊ปมันเป็นนั่นล็อก
ไม่ก็มีนี่แหละแบรนด์แบรนด์กินเป็นคนแล้ว
อ๋อสายเสียบใช่ไหมมันเป็นสายเสียบไม่ได้สอดใช่ไหมเออ
เสียแค่เสียแค่ตรงนั้นใช่ครับเสียแค่นั้นตรงข้างนอกนะ
มาดัดแปลงใส่
โคตรงานโคตรดีอ่ะ
มันสวยเหมือนเหมือนแอโร่เลยอ่ะเหมือนแอโร่
โบ๊ทได้ขายรองเท้าด้วย
งานดีมาก
เลยอ่ะ
เร็ว
ใส่ซ้อม
เดี๋ยวฟิตร่างกายเดี๋ยวพร้อมสิบสิบรอบกับพี่น้องจินโจ
ก็ที่ไอ้ เปาโลใส่อ่ะตัวนั้นเลย
สิบรอบออกตัวพี่บด
ครับ
ก่อนที่พี่บดจะลองคันนั้นเดี๋ยวโมเดล
ครับ
สิบรอบ
ไม่ให้พี่โบ๊ทลองก่อน
เดี๋ยวลองก่อนเลยพี่นักพักนานพักนาน
ลองก่อนลองก่อน พักนานแล้วบทพักนานแล้ว
ให้พักรถก่อน
พูดถึงใครเนี่ย
ให้ให้น้องขี่ก่อนเลย
แล้วผมถามคุณเมื่อไหร่เนี่ย
เอาก็คุณบอกจะให้น้องขี่ก่อนไม่ใช่เหรอ
ก็คุณเพิ่งเลิกขับเมื่อกี้ใครจะให้คุณขับบ้าปะเนี่ยสามสิบนาทีคุณเพิ่งนั่งได้ห้านาที
โอเคให้น้องขี่กันก่อนสองคน
เออ เดี๋ยวก็รอพักทั้งคู่แหละ
สองคนหกสิบนาที
เออฮะ
เฮ้ย
คนละสามสิบอ่ะใช่ป่ะ แบบนั้นป่ะสามสิบกับสามสิบหกสิบ
ใช่ใช่แต่ก็บอกว่า เออสิบ
คนละครึ่ง
จะขี่รถอะไร
กล้ามแขน
ไม่มีไม่มีไม่มี
กล้ามเป็นมัดมัด
นิ่มนะครับ
วิน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆ
นิ่ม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 
นิ่มแล้วครับตอนนี้
เมียดูดิ นี่นี่นี่ท่านทนาย
โอ้
คนนี้ยาวขนาดนั้น
ย
สาขาย่อย
คนนั้น คนคนนี้ยาวขนาดนั้นคนนั้นจะยาวขนาดไหน ทำความสะอาดบ้างเปล่า ฮะ ไม่ที่บ้านเลี้ยงเหรอ
เปลี่ยนเรื่องก่อนคัดคัดคัด
โมเดล
พี่โบ๊ทเอาชุด
บ้านหนูไปทางไหน
ชุดเด็กมาขายด้วยดิ
คือเด็กไม่มีของเข้าเลย
บ้านหนูไปทางไหน
ไปทางลึกแคเลยครับ
ลำบักชีป่ะ
ประมาณนั้น
จริงป่ะ
ใช่
เลยเลยทาง
น้าแดงผมลืมเอา
เลยทางลึกแคไปไกลไหม
ไม่ไกลครับ
แดง ผมลืมคิดแล้วเนี่ยถ้า
ไปกี่โล
เลยจากลึกแคไปประมาณสิบโลครับ
ต้องเอาถ้วยมา
พี่โบ๊ทได้ถ่ายรูปแคร์ไว้ไหม
สิบโล เราก็ตั้งคำว่านี้ไปไหม
ถ่ายไว้
ไอสอนอลำบักชี
ดูขอดูหน่อยดิ
ตั้งไปเขตหนองจอกครับ
แต่พี่
เขตใกล้กว่า
ยังไม่ได้ถ่าย
สอนอลำบากชีมันคนละเขตกัน
เอ่ อ ยังไม่ได้ถ่ายเนินใหญ่เนินเดียว
เอ้โชคโชคหน้ามันแตกจินโจ มันแตกป่ะ เนี่ยอย่างนี้มันแตกไหมพี่พศ
อันนี้คือแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ว้าว
แต่ว่า เราทำไว้ก็ไม่ดีนะเพราะว่า
โอ
อ้าวทำไมไม่ตั้งได้อย่างเงี้ย
้ สนามเรียแคร์ปาร์ค
อ๋อ
เขาห้ามเขาห้ามเปิดเผยนะอันนี้แอบให้ดูก่อน
อ๋อ อะไรเดี๋ยวเขาก็ต้องเปิดอยู่แล้ว
อันไหนเนินใหญ่อะฝั่งนู้น
เนินใหญ่อยู่ฝั่งนี้เขาเขาเขายังทำไม่เสร็จ
ยังไม่กดไงเพราะ
ยาวไหมพี่
นี่ยังไม่ถึงเดือนแล้วไม่ถึงเดือนแล้วเนี่ยเนี่ย มีนา
กดแล้วไม่ใช่เหรอ
เข้ามีนากดแล้วแต่ว่าจะจัดนี่ถามผู้อง
ไม่ไม่เขาเขาเปิดจังหวัดอื่นไง
งานงานจัดได้หรือเปล่างานงานแข่งจัดได้ไหมเดือนหน้า
เขาเขาเขาอะ
ใคร
ห้ามจัดการไอห้ามอะไรทุกอย่างแต่ว่าถ้าจะจัดมันก็ต้องมีมาตรการควบคุม แต่ห้ามน่าจะมีห้ามคนดูได้อยู่
ห้ามคนดู
แข่งเฉพาะนักกีฬา
แล้วสนามสู้เราทำไงล่ะจะถึงที่เจ็ดที่แปดนี่แล้วเนี่ย
ใช่ป่ะ
ใช่ยังเครียดอยู่เลยอ่ะ
นะเพราะพวกเราเหมือนเหมือนมีสายสัมพันธ์กันที่สุเหร่า
เดือนหน้าใช่ไหม ใช่เราต้องไปเก็บมะพร้าว
ถึงเวลาเราต้องไปแบบ ไปอยู่ใต้ต้นมะพร้าว
ใต้ต้นมะพร้าว
เดี๋ยวไปคราวนี้ผมต้องหาที่ผมหาชาแล้ว
ชากาแฟ
น้ำชากาแฟ
เฮ้ย ตอนนี้กัญชาก็กินได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใคร
กัญชา
ไม่ใครถามพี่
<laughs> ผมบอกให้ฟังผมอยากจะรู้
ไอ้นี่เซลเซลผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้เนี่ยนี่น่าถึงโดนบินผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่เว้นเลย
ไม่เขากินเนี่ยเห็นเขาทำอาหารกินกันแล้วไม่ใช่เหรอเขามีร้านอาหารนะมีร้านอาหารปรุงกัญชา
ครับ ตามที่พนักงานสอบสวนแจ้งให้ท่านทราบว่า อ่าท่านเดินปากซอยแปดเจ้าที่ตำรวจได้ขอตรวจค้น พบกัญชาจำนวนสองห่อ ท่านบอกว่ารับสารภาพว่า ห่อละห้าสิบบาท ท่านซื้อมา เพื่อเสพ แต่ท่านยังไม่ได้เสพถูกเจ้าที่ตำรวจจับก่อนท่านจะให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธอย่างไรผมขอให้การปฏิเสธ อ้าวทำไมถึงปฏิเสธล่ะเขาจับเจอของในตัวไม่เหรอ ผมยอมรับว่ากัญชาผมไปซื้อมาจริงแต่ผมไม่ได้ซื้อไปเสพผมซื้อไปต้มไก่
<laughs> แล้วผิดไหม
ถ้าถ้าคุณตำรวจเขียนอย่างนี้ผมไม่เซ็นแต่ว่าถ้าซื้อไปต้มไก่ผมเซ็น
ถ้าแต่ต้มไก่ผมเซ็น โอ้
<laughs> เพราะตำรวจแจ้งว่ามีกัญชาไว้ว่าซื้อเพื่อจะไปเสพแต่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นเจอก่อนจึงแจ้งข้อหาว่า มีกัญชาไว้ในครอบครองเพื่อไปเสพแต่ยังไม่ได้เสพไม่เซ็น ผมไม่ได้ไปเสพ
แสดงว่าเจอกับตัวเอง
ฮะ
เจอกับตัวเอง
เอาไปต้มไก่ เจอเหลี่ยมเจอเหลี่ยมเนี่ยโดนเหลี่ยมมาแล้วโดนโดนมาหลายเหลี่ยมแล้ว
ดูดู ผมบอกเฮ้ย โตชอบกินไก่เหรอ ชอบชอบไหนร้องเพลงเกี่ยวกับไก่ให้ฟังนี้จะเปลี่ยนให้ไก่เอ้ยไก่ อะไรเนี่ยมันเสียบทางท้ายอะไรผมก็ร้องไม่เป็นพี่พี่พี่ร้องร้องให้ฟัง
อ่า อ่า เราไม่เป็นครับเพลงไม่เป็นเลยตรงน้าแดงตรงน้าแดง เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
อ่า
แน่
เออแล้วก็
นี่ขนาดไม่เป็นเนี่ย
ผม ผมนี่ไม่เป็นผม
ไม่ลูกมันทำทุกวัน
ผม
ดูอย่างดูใหม่
ผม ก็เลยต้องเปลี่ยนให้มัน
เออ
เออมันไม่เซ็น
ต้องยอมใช่ไหม
ต้องยอมพี่
สุดแล้วต้องยอม
เจอคนอย่างนี้ต้องยอมพี่
เฮ้ยเรื่องจริงไงเขาบอกเรื่องจริง
ฮะ ฮะ
ถ้าเขาบอกเรื่องโกหก ร้อยเวรก็ไม่ติดหรอก
ใช่ ผมพยายามบอกมีค่าเท่ากับเอ็กซ์มึงจะเอาไปทำอะไรก็ช่างมันบอกไม่ไม่ไม่ต้มไก่
ต้มไก่
ไก่ไม่ได้ไม่ได้ดูด
ไม่ได้เสียบ
ไม่เสีย
ต้มไก่ ลองยังเคยลองยัง
ถ้า ไม่ถ้าถ้าถ้าดูดเนี่ยถ้าดูดเนี่ยผิดใช่ไหม
ฮะ
ถ้าทำอย่างอื่นไม่ผิดใช่ไหม
ผิดทั้งหมดเลย
มีไว้ในครอบครองก็ผิดหมดแต่แต่มันมันเข้าใจของมันว่าต้มไก่ไม่ผิดอะไรของมันหรือโทษอาจจะเบาอะไรของมันเออ
เออ อืมอืมอืม
แล้วแต่คนคนพยายามอธิบายแล้วมีค่าเท่ากับ เอ็กซ์ มันไม่ ก็ไม่เซ็น พี่ชอบไหม
ฮะ
พี่ชอบไหม
ชอบผู้กองสุน
ไม่พี่ชอบชาป่ะ
ฮะ
พี่ชอบชาป่ะ
ไม่เคยไม่เคยชาชาชงชาร้อนนะกินแต่ว่ากัญชายังไม่เคยเห็นเลย
เหรอ แล้วต้มอ่ะต้ม
ไม่เคยเห็นเลย
ใช่พี่อย่าไป
ผมอยู่กรุงเทพไม่ค่อยมีหรอก
อย่าไปใส่พวกยากึ่งกีไอพอแล้ว เคี้ยวเคอเอาทำงานได้อยู่
ไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีใครมาขายเลย
แถวปากใต้ แถวปากใต้พอได้อยู่
ผมรออยู่หน้าบ้านนู้นไม่มีใครมาขายเลย ไปซื้อว่ารถกับข้าวรถกับข้าวมาก็ไม่มี
มีตั้งหลายใบใช่ไหม
เออไม่มีไม่มี นึกว่าจะมีขายตามรถกับข้าวก็ไม่มี
พี่ พี่บางอะไรนี่แกเอารถมาใหม่นี่พี่แดงอยากขับมากแต่ไม่กล้าขอ
เอา
พี่ไม่กล้าขอนะ
เอาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำสมุดจดรายชื่อไว้ใครใครชอบเอามาไปเลยไปหมวกไทยปะ
ไอ้ที่มันรูปไล่ ไม่ใช่เออ นี่ ใครใครลองคันแรกครับรถพี่ใครลองคันแรกครับ
ฮะ ผมเลยผมนี่เจ้าของดิ
ไม่ไม่ คนที่สองลองตองกับพี่ครับ
ไม่ใช่อันนี้
ลิโจ
จินโจโอเคครับ
ฮะ
มันโดนนั่นไหมกระแทกโดนไหม
ก็
นี่นี่
ไม่รู้มันโดนเราก็เปลี่ยนออกเพราะว่าเอาออกข้างหน้ามันไม่ได้มันต้องเลื่อนมาอยู่อันนี้
ที่มารูปซ้ายรูปขวาจะลอง พี่ พี่พี่เป็นเพื่อนกันพี่ก็บอกขอลองเออพี่จะมารูปซ้ายรูป
มาอยู่อันนี้
ไม่รู้ไป
ขวาไหม
ก็เกรงใจเขาให้เขาให้เขาเอ่ยปากเอง
เออ
เออ
จะได้ไม่น่าเกลียด
ขี่ขี่ได้เลยขี่ได้เลยผมเหมือนรถสาธารณะป้ายเหลืองอันนี้ป้ายเขียว
พี่พี่พูดถึงอย่างเงี้ยผมว่า
ป้ายเขียว
ถ่ายเขาอ่ะขออนุญาต
ผมผมว่าผมว่าหลุดนะผมว่า
นี่นี่ รถทำทำทำป้ายเขียว
ผมว่าหลุดนะขนาดผมห่างเลยนะนี่ยังหักเลย
เฮ้ย
จริง
ล้มมาดิ
ไม่ใช่คือเนี่ยแฮนด์มันมันให้ตัวได้พี่เนี่ยแฮนด์ไหนป่ะ เวลาขี่แล้วแฮนด์มันให้ตัวมันกระแทกอย่างนี้หมดเลยนะเออ
จริงเหรอ ไม่รู้
ผมผมห่างแรกผมห่างก็ต้องห้ามิลอ่ะ
ผมทำมากี่คันไม่ไม่เคยอยู่อย่างนี้นะ
ใช่ไง
ไอ้คันนี้มันอยู่อย่างนี้อ่ะ
มันมันบางก็ต้องลง
มันต้องอันนี้มาอยู่ล่าง
ลงลง
พี่พี่
อันนี้มันต้องอยู่หน้า
พี่ปล่อยลมหน่อยลม
อันนี้สำหรับคนแขนยาว
ลมลม
เอาเท่าไหร่
ไม่ปล่อยปล่อยดันลมตรงนั้นออก ไอ้หลุมนี่นี่ใช่ใช่
ไม่ของเราของเราต้องไข
ไขแล้วก็กดลงไง ตัวสามเหลี่ยมนี่
ตั้งสั่งไม้หน่อยดิ ยี่สิบเอ็ดอ่ะ
นี่กำลังไม่กำลังจะคุยอยู่ว่าโบ๊ทเห็นไหมไอตัวที่เป็นตัวใหม่อ่ะ ที่ตรง ตรงกันร้อนแผงตรงนั้นที่มันจะเป็นของ เอฟ เอฟ เอส โชว์
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
จะเอาตัวนั้นมา
มีเหรอ
ไม่รู้จะถามว่าแต่ไอตัวนั้นมันของสี่ร้อยอ่ะนี่กำลังถามฝรั่งอยู่ว่า
ไม่ตัวนั้นมันตัวตัวสองห้าศูนย์มันก็ใส่สี่นะเออตัว
นี่แหละถ้าจะสั่งบอกถ้าถ้าอย่าเอาเวลาเราสั่งว่าเราจะบอกว่าห้ามเอาตัวเก่าส่งมาให้เราผมจะต้องการตัวนี้อย่างเดียว
เฮ้ย
แต่ถ้าจันเนี่ยเดี๋ยว
กดยัง พี่พี่จะถอดออกทำไม
เอาตัวกันมาด้วยนะ
อ่าไม่เออใช่เดี๋ยวเราต้องเอาตัวกันมาเอ้ยมันเป็นแน่ไง
ทำไมพี่ซนยัง ก็คลายนิดเดียวพี่นกพี่นกกดให้หน่อย
แล้วแล้วนาตาถ้าสั่ง
กดแล้วก็พี่ก็ไขเข้า
รับเรา
ดันลมโชกกัน
ให้ผมเบรก
กดกดอ่ะพี่ กดกดให้มิดเลยพี่กดเอา อึ๊บเอา นี่เป็นการคลายลมออกกดพอแล้วพี่กดได้ครั้งเดียว
อ๋อ
อ่ามันจะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดพี่ต้องดันออกแล้วก็กดให้ออกพี่อย่างนี้ โบทโบทอย่างนี้มันแตกเปล่า
ผมสั่งแล้วอาทิตย์หน้าได้
พี่เด้งเดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บอ่ายังกดไว้ค้างไว้พี่เอา นี่ครับเป็นการปล่อยลมออกปล่อยโชคลมออก นี่ครับ โอเค นี่ครับโบทนี้
วันหลังพี่ ดึงปุ๊บแล้วก็
อะอะไรนะ
ดึงนะ
อ่าไม่ตอนนั้นอ่ะขึ้นรถอ่ะตอนลงอ่ะเพราะมันดึงดึงอยู่แล้วอ่ะ
ได้มันต้องมันต้องยืดอ่ะ
ไม่ต้องแล้วก็ได้เดิมใส่เข้า
ไขอ่ะ
อ๋อ
ดึงอ่ะ
วันหลังไปวิ่งงานโน้นเดี๋ยวผมทำให้
ต้องมันต้อง
แบบว่า